ค่ะ ขอแนะนำไทย Panel Discussion ในหัวข้อประเด็นสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า จากช่วงปิดพื้นที่ไปสู่วิถีชีวิตใหม่ค่ะ ในวันนี้เรามีการเปิดพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้และก็ประสบการณ์นะคะ ในแวดวงของผู้รักเด็กทั้งหลายในเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนค่ะ โดยวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรนะคะผู้ทรงเกียรติแล้วก็มีประสบการณ์ด้านของสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะ แล้วก็ท่านได้ลงพื้นที่ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ แน่นอนค่ะช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาน้องๆหลายๆคนนะคะต้องเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่หลายๆคนนะคะต้องมี work from home นะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีเด็กเล็กๆเองนะคะ อาจจะมีความยากลำบากในการที่จะต้องมาดูแลน้องๆในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ มีการสำรวจค่ะโดยยูนิเซฟเมื่อการระบาดระลอกแรกของประเทศไทยค่ะ พบว่าเด็กๆและเยาวชนเองเนี่ยมีความเครียดมีความกังวล และพบว่ามีความซึมเศร้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เขาเองเนี่ยนะคะปรับตัวได้ไม่ค่อยดีนักในวิถีชีวิตใหม่ค่ะ ท่านวิทยากรท่านแรกค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการนะคะ สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ท่านผู้อำนวยการอดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะ ในช่วงการระบาดรอบแรกค่ะ ท่านได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ชุมชน รอบๆของมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ พบว่ามีความรุนแรงในครอบครัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านได้ดึงความมีส่วนร่วมนะคะของ ชุมชนนะคะมาช่วยในการเฝ้าระวังความรุนแรงนะคะ วันนี้ท่านก็จะมาเล่าให้เราฟังว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้อย่างไรนะคะ ท่านที่สองค่ะ เป็นอาจารย์ของคุณหมอเองค่ะ อาจารย์โจณฐรค่ะ จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ท่านก็จะมาพูดคุยกับเราว่าในเด็กนะคะที่มีความเครียดความเศร้า จะใช้เรื่องของการบำบัดแบบปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมหรือว่า ซี บี ที ที่พวกเรารู้จักกันได้ยังไงบ้าง และอาจารย์โจก็ยังมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ มาช่วยให้การเข้าถึงบริการนะคะ โดยที่ไม่ต้องมาถึงโรงพยาบาลได้ด้วย แต่ท่านสุดท้ายค่ะ ท่านมาจากคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ นิด้านะคะ ท่านก็จะมาพูดคุยถึงว่าเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันนี้มีผลยังไงบ้างกับเด็กและเยาวชน และเด็กและเยาวชนเองนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เองจะเลือกใช้เทคโนโลยีอย่างไงนะคะ ให้เหมาะสมในช่วงของมีการ ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งจะอยู่กับเราไปอีกหลายปีเลยทีเดียวค่ะ ก็อยากให้เชิญชวนนะคะ ผู้ที่รักเด็กทั้งหลายค่ะ มารับฟังนะคะ ประสบการณ์เหล่านี้ แล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ในประสบการณ์ต่างๆ ในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบนะคะ กับเด็กๆและเยาวชนค่ะ ขอบคุณค่ะ